อ๋อนี่เอเลี่ยนชัดๆเลยใช่ไหมครับพี่ ก็ไปหาหน้ากากมาใช่ไหมฮะ ให้มันเข้ากับตัวนี้เนาะ ไหนพี่เราเปิดเปิดหน้ากากโชว์หน้าหน่อย เปิดหน้ากากโชว์หน้าหน่อย อ๋อ นี่เป็นคนจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่เอเลี่ยนนะ
รถใหญ่อย่าเพิ่งมาครับ เออปล่อยปล่อยเราไปรถปล่อยเราไปแล้วทุกคน